ทีมงานก็ได้ประกอบนะครับ ภายในบ้านก็ เกือบเสร็จเต็ม 100% แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหาที่วางในส่วนของพื้นยางนะครับ ในขณะที่เราวิ่งเนี่ยช่วยซอฟอีกทีหนึ่งนะครับ NJ Fitness คือโชว์รูมนะครับNJ Fitness คือโชว์รูมที่ให้ลูกค้าได้เรียกใช้นะครับ NJ Fitness คือบริการหลังการขายนะครับ เราเข้ามาถึงบ้านบุกมาถึงบ้าน บริการแบบสุดซอยนะครับ เข้าถึง สุดซอยแล้วที่หน้าร้านเราก็พยายามสุดซอยที่บ้านลูกค้าอีกนะครับครับ วันนี้สมชายต้องขอขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับ ก็ ในการจัดวางจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำวิธีการใช้งาน แล้วก็ถ้าหากท่านใดต้องการข้อมูลหรือในส่วนของระบบโบรชัวร์หรือในส่วนของสเปคเครื่องอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย สมชายให้พิมพ์คำว่า NJ Fitness สุราษฎร์ธานี เป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ นะครับ ต้องเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ ตามเบอร์นี้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า สีชนด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแบบ ด่วนด่วนด่วนซื้อเช้าส่งเย็นได้เลยนะครับ สมชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ